ทางนี้ได้พ้นแล้วบ่
ยัง เหลือทางในเลยบ่
ใหม่ไหมมันเหมือนใหม่ไหม เออนี่ก็ไม่ฉีดไม่พ่น ไป
ก็มาอยู่หลังอีฟางเลย
เหม็น
ท่านเหม็น
ก็ยังอยู่เหนือลมเวลาเราพ่นสีน่ะเราจะไปอยู่ใต้ลมนะ ใต้ลมก็นั่งดมอย่างเดียวแหละ อันนี้พ่นได้ยังนี่
มันจะคุณเดี๋ยว
ต้องถึงถ้าเอาโฟมมาใส่แล้วติดใบโพจะสวย
แล้วมาเคลียร์ทางในไป ทางในไม่ต้องพ้นหรอวะพ้นทางนอกเนี่ยเนาะ
เอาพ่นข้างในข้างนอกล่ะค่ะ
พ้นไปเลยบ่อ่ะเข้ามาสะป้า
มาปังหมดแล้วยังทำตรงนี้แล้วเนี่ยข้างหลังหมดข้างหลัง อันนี้เขาพ่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ได้ปะเอ
จากแล้วยังไม่ทันได้พ้นได้ทางในนะ
แล้วสวเขาพ่นไปตรงไหนไปแล้วล่ะ เขาเห็นเขาพ่นไปแล้วนะ
แม่นบ่
พวกเจ้าพ่นข้างในก่อนแล้วเข้าข้างนอกหรือยังไง
แต่ถ้าพ้นนะก็เห็นมันขาวๆนะหูจักอยู่ ขาหันไปหันบ่ฟังยังไม่พ้นนะบ่
แม่น
เอามาสาพ้นขาหันไปหันไปพ้นไป ทางนี้พ้นแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมด
ผู้เฒ่าเราล้มบ่
คือละคัน เอาเงินแล้วก็เอาคืนออกแล้วก็ไปเข้าหลังบ้าน ก็ถึงมืออย่างเลยแหละ
ตรงนั้นแม่พูดแล้วเหรอ
หืม
ตรงนั้นแม่พูดแล้วเหรอ
คนหมดแล้ว
เดี๋ยวดู
เหลืออีก แต่มันมีตัวหนังสือ เดินไปดูดิเดินไปสำรวจตรงข้างหลัง ข้างหลังยังไม่ได้ ฉีดเลยเด้
ไหน
ข้างหลังน่ะ
ข้างข้าง
ข้างหลัง
ข้างนอกพูดถึงข้างนอก
อันนี้ก็ยัง ข้างหลังข้างนอกยังไม่ได้ทำยาชิ
หืม
ข้างหลังฉีดแล้วบอกว่าชาวบ้าน บอก
เขาพาเดกี้แล้ว
เหรอเออ ข้างหน้านี่ไม่ต้องฉีดหรอก ข้างหน้าเนี่ย
กรีดไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
ข้างนอกยังไม่พ่นเลยนะหมิวรู้ยังเนี่ย อันนี้เราพ่นแต่ข้างในนะเนี่ย
แต่ว่าข้างนอกยังไม่พ้น
ใส่ลงไปเลย เนี่ยตรงนี้สินี่ย่านี่นี่
ข้างนอกยังไม่พ้น
เออฉีดเลย
อะไร
นี่น่ะตรงนี้ขุ่นๆยังมีอยู่เลย
ตรงไหน
เนี่ยหญ้ายังมีสีอยู่นี่ขุ่นๆเนี่ย
บอก
นั่นไงคนมาแล้ว เอา ไม่
เข้าหาอยู่ห ต้องสะอาดเลย เออ ก็แบ่งให้ขึ้นไป เพราะว่าตรงร่องตรงเนี้ยถ้าเรา ที่มันตัดแบบนี้
ภาษาละอองภาษา
ใส่โฟมรอบโฟม สวย ระหว่างกลางจะได้ไม่โดดสวยๆ ตรงไอพ่นเสร็จแล้วก็เอาปิงปองสีเหลืองอ่ะมาใส่ได้เลย ที่มีอยู่ เพราะว่า มันจะลืม ใส่เอามันจะได้มันเหลืองเลย เอาสีเหลืองมาติดที่มันมีของเข้า300อยู่ ก็แปะกาว กาวมาก ฮะ ปิงปอง บางทาบาง ปิงปองมันจะ มันต้องการแล้วปิงปองเนาะแต่เขาทาบางๆแปะให้มันติดเฉยๆต้องทาแบบย้วยออก บางๆแล้วก็แปะลง
วางไว้ก่อนจะได้ไม่งง อะไรที่ยังไม่ได้ใช้ก็ตั้งไว้อะไรที่เสร็จแล้วก็วางนอนจะไม่งง
สวัสดี ปิงปองไม่น่าจะละลายหรอก แล้วปิงปองลองดูก่อน
ติดกาวแล้วก็จะติดปิงปองนะคะ
เขาตัดพอหรือเปล่า ยังไม่พอหรอกต้องอีกเยอะ
สีอยู่นะคะทุกคน
อันนี้ก็ใช้ได้หมดนะ ตรงนี้ก็ ปริ้งลงไป ตรงนี้เนี่ยระหว่างนี้เราก็ แปะเข้าไป โอ้
เนี่ย
แย่ไปแอน ความนี่ ก็แปะตรงนี้เหมือนกัน ปั๊บ แปะกาวเข้าไปเสร็จแล้ว เอาไปโพสเท่าไหร่ที่ไปโพ ใครไปโพที่มันมีลวดน่ะ เอามาลองให้ก่อน แล้วมันก็จะกบความไม่งามตรงนี้ออกไปด้วย จริงเราพ่นจริงมันได้เราค่อยพ่นทีหลังก็ได้
เอาปิงปองจุ่มกาวแล้วก็แปะแปะเลย
อันนี้ไม่ใช่ปิงปองนะ ใบโพแล้วกัน ไม่ใส่แค่ตรงนี้เพราะตรงนี้ใส่ปิงปอง ไม่ทำให้ดู
พอตรงนู้นไป
สมมติว่ามันได้ สมมติว่ามันได้แล้ว แต่นี้คือ ปิงปองได้พอดีเลยเอามาลองดูพอดีเลย ตอนนี้ย้อนแสงไหมนี่เป็นลองฝั่งนู้น
ไม่ย้อน
ไม่ย้อนใช่ไหม แต่นี่คือจริงมันยาวจริง ต้องใส่กับต้นไม้แต่ว่าเรามาลองนี่ก่อน เดี๋ยวเอากาวมาตัดติดปิงปองด้วยปุ๊
กาว กาวอะไร
จริงมันต้องสั้นๆนะ เดี๋ยวสั้นๆ
เอาแน่
ไม้ตรงเท่าติดกระโหลก อันนี้คือเราทดสอบก่อนนะว่าตัวนี้มันจะ คล้ายกับพันกับต้นไม้แต่ว่าเรา เอามาใส่ตรงนี้ นี่คือลองให้ดู ถ้ามันติดแล้วมันคืออันนี้แล้วปิงปองมันจะ
แต่ความจริงคือ
ไม่แน่น
จะเอานี่ไว้ดม
ตัวเปิดเราก็มีนะ
ฮะ
ตัวกล่องกระป๋องเปิดนะไหมย่าตัวกระป๋องเปิดนะไหม
ไหน
เออมีกระป๋องไหมเอากระป๋องเก่าอ่ะ
ตามนี้เลยลูก เอ๊ะแล้วเราไป ฝากส่องไลฟ์สดที่ได้หรือเปล่า ลูก มืดยังไงต้องทำยังไงมันมืดป่ะไม่มืด อันนี้คือ เรามัดเพื่อจะทำกับต้นไม้นะแต่ว่าเรามาลองตรงนี้ให้ดู เราก็จะติดแบบนี้ พวกกันค่อยบางๆหน่อยนะ
หมดแล้วบอกฉีดให้หมดเลยนะทางโน้นน่ะ
หนึ่งประเทศเปาะจุ่มเปาะ
ตรงนั้นยังมีกลุ่มๆอยู่
มันไม่ใกล้จะแต้มเราจะแต้มเยอะ
จะได้ทิ้งฝั่งนี้
ดูที่ว่ามันจะละลายหรือเปล่า
ว่า
มานั่น
ดีเลยมัน นั่นไงนั่นไม่ข้างหน้าไว้ก่อนนั่น
อ้าว ลูกปิงปอง
จะติดแล้วต้องทางอ้อมเยอะอะไรมันต้องจุ่มอะนะเอา
เออต้องจุ่มแล้วเอาปิงปองเลยจุ่มมึงเนาะ
จริงจะ เอาปิ๊ปปองจุ่มเลย
เอาปิงปองจุ่มลงไปแล้วก็เอาติดจมแล้วก็ติดลงดูไปมึงเนาะ
เออนั่นแหละปล่อยเลยปล่อยปล่อย
อยู่บ่
ไม่ยังมาแห้ง
ไม่ให้มันบอก
มันอันนั้นอยู่
อ่ะ มือเขาจะจุ่มมาได้ป่ะ
อย่างนี้เราต้องหา
ต้องเทให้ต้องตัด
เทแก้ว
อย่างนี้เราต้องหาถ้วยเนาะ
ให้มันเตี้ยกว่านี้
เครื่องกว้าง
ต้องตัดให้มันเตี้ยกว่านี้ไม่ใช่ตัดไอ้ที่
เออเป็นถ้วยหน่อย แล้วก็จุ่มแล้วก็ติดจินจุ่ม
สั้นๆหน่อย
ลอง
โอ้ย
แล้วก็ติด
มึงเด้อลองมึงเด้อ
อันนี้มันติดไม้นะ อันนี้ไม้พระเจ้ามันโดอยู่เนี่ย โอเคแปะ
มันก็ไม่ลงฉัน
มันก็ชิดไงไม่เหมือนตัวแรกนะ ไม่
ทดสอบทดสอบ
มาโอ้ยมันก็รุดมือกูอีกแล้ว ถ้าเราได้ก็จุ่มไปเลย ติดเนาะ
จุ่มนะจุ่มเพราะมันเลิกได้แม่เลยมันมีฮอตขอบแล้วก็มีอีกบ่
จะต้องไปตัดไอ้นี่ออกอีกถ้าบอกว่าขวดเจ้ามันสูงไป โอ้นะย่อยโอ้ยไม่ใหญ่เอ้ย ไปตัดออกเลยมันเยิ้มเห็นว่ามันเยิ้มมันก็จะย้อยเพราะเราพ่นสีไปแล้ว
เยิ้มแล้วมันก็จะย้อย
ไงเด็ก
ไปหาไม่ไปหาขวดมาใหม่แล้ว
ตัดให้มันสั้นๆ มันไม่ต้องเยิ้มขนาดนั้น ถ้ายังย่อยอยู่ ถ้าทอกับย่อยถ้าลูกปิงปองก็ยังย่อยอยู่
โอ้ไม่ได้เปิดคลิป
ย่อยย่ำยางโลกสดโคกนะเจ้า
ทำติดได้อยู่แอน
โอ้ทำไมทำสีเหลืองอ่ะ
นั่น
มีปัญหาเหรอ
สงสัย
มีดิ
มาอีกแล้ว
มา
มาอีกแล้วคนมีปัญหานี่
วางมวยเลย เดี๋ยวจะวางมวยใส่มีปัญหาเดี๋ยววางมวย
แล้วสีขาวเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
แล้วแต่จะเอาไว้ มีอยู่ที่เห็นไว้อยู่
อะไรอ่ะ
ไปพ้น
หมดแล้ว
หมดแล้วกับพ่อ
แล้วพอก่อนเดี๋ยวเราไว้ค่อยเอาไว้ค่อยแก้ไข
อันนี้ป้าทำตัวอย่างเดี๋ยวไล่ติดปิงปอง
ตัวอย่างก็
เดี๋ยวดู ตัวอย่างป้าแล้วค่อยไปติด ไล่ติดปิงปองไป
เหมือนตัวจริงแหละเพราะว่าเราติดไปแล้ว <laughs> อันนี้จริงๆมันต้องทำสั้นๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ลวดตอนนี้เราต้องคล้องนี้มาใส่ข้างบนแล้วก็เสียบ ไม่ต้องพัน มันจะแน่นเพราะอันนี้เราพันแล้วมัน
เอาอันนี้
อ่ะ
เห็ดห้อยอันนั้น
เอาน้อยซ้ำนี้บ่เอาสั้นซ้ำนี้ใช่ไหม
แมน แบนๆละจ้าที่จบจุ่มลงไปไม่ต้องจุ่มลึกอะไร
เอา
สั้นพอดี
อันนี้เราสั้นสุด
เดี๋ยวรอกาวสีแดงมา
ติด ไม่อย่าเพิ่งถอดนะติดปิง
อันนี้ก็แปะกาวมองเป็นยังไง
อันเนี้ย ทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
งามบ่
อันนี้ถอดได้นะเพราะว่าอันนี้ทดลองเฉย
ไม่ถอดหรอ
มา กวนเลยเลย
อืม
บอกใครไปเนาะ
ทำแล้วทำเลยบอก
อืม
ตัวอย่างก็คือของจริง
ตัวอย่างก็คือของจริง
เออก็เมื่อกี้ป้าบอกตัวอย่างก็ของจริงมันก็ไม่ถอด
<laughs>
ไม่ใช่ว่าแต่ฉันจะตัดใจ
ส่วนข้างหน้าเราทำยาวนะข้างหน้าน่ะข้างหน้าก็ติดสลับแบบนี้นะ เราติดโฟมเสร็จแล้วเราติดสลับแบบนี้เด้อ
อืม
แต่จริงๆมันต้องพ่นนั่นไปด้วยไม่เป็นไรเราลองไปก่อนสีเรามีอยู่ใช่ไหม สีเรายังมีอยู่เนาะ
หมดแล้วมั้ง
ยังอยู่
โอ้ ยฟูไม่รู้ไปใส่ไกลๆเลย
<laughs>
อันสรุปว่าอันนี้ ใบโพธิ์นี่ต้องห้อยอะไรนะมันจังอยู่
เดี๋ยว
สั้น
แล้ว
ไอ้มันมีรูสองรูนะ ใช้ลวด แต่คว่ำไปแล้วยังไม่ต้องหมุนตรงนี้เสียบลงไปเลย เพราะว่าหมุนนี้ปั๊บมันจะเป็นหู้มันสิเคลื่อน มันจะเคลื่อนแล้วมันจะหมุน
เอ๊ะเป็นสองนิ้วนะนี่เอ๊ะลงมาเลย
สองอันแล้วเหมือนแบบขั้วนี่จึ๊กจึ๊กจึ๊กล็อกไปเลย
เออเอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้คือไม่ได้ติดกาวนะเนี่ยแต่ว่าใส่ให้ดูว่าให้สลับแบบนี้
ลองเบิ่งบ่
ให้เบิ้งแบบนี้ล่ะ
อืม
จริงๆทำแบบนี้แต่ว่าเราไปซื้อกาวอยู่เดี๋ยวให้มันตรงให้มันแน่น
อืม
มันก็จะสลับแบบนี้แหละแต่อันนี้คือมันหมุนนะเพราะว่า เราทำเพื่อมัดต้นไม้มัดใบไม้กิ่งไม้ ถ้าจะว่างๆก็มัดได้เลย แบ่งกันมัดต้นไม้แล้วก็ตรงนู้นอีกตรงนั้นมันแดดร้อนนะใช่ไหม
อย่าไปจับนะของย่านั่นนะหมิว
มันอยู่มันติดแล้วบ่เนี่ยมันติดละ
ไม่ติด
ไม่ติด
ทำไมไม่สลับสีขาวเหลือง
สงสัยอีกแหละ
นี่ตรงนี้น่ะ
ตรงขาวได้ไหมเห็นตรงสงสัยได้ไหม เขาบอกว่าสีเหลืองมันเด่น
ไม่ ไม่
ชัด
สงสัยอีกแหละ
สีขาวมันจะ smooth ไปด้วยกัน
เอ้ย
ไหนเขาดูในกล้องหน่อยที่เป็นยังไง
ไปแล้วหนูจะไปทำอะไรดี
เดี๋ยวจับนี่จับให้ตรงที่หมิว
จับอันนี้ให้ก่อน จะไปไหนนี่
ทำมันนี่อยู่
ทำอันนี้ก็ได้จะไปทำอันนี้ก็ได้
นี่ไงก็ปรับอันนี้ไง
ไม่หนูจะไปร้อยอันนี้ไง
แล้วก็ร้อยไปด้วย
มันจะใช้นี่สั้นๆ ไว้ใกล้ๆอ๋อ หรือว่าจะใส่สีทองหมดเลย
ไม่ได้อย่างนี้แหละ
มันไม่สวยเนาะอย่างเงี้ยแล้วสวยถ้าทองหมดมันไม่มันนั่นไป
ใช่ มัน
ไม่ได้
ใบโพ
เหลิงโพด
สั่งรวมมาแล้ว
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ได้เขาจะมาส่งวันนี้แล้ว
เขาสั่งมาสองสีแล้วต้องใช้สองสี
เขาจะมาส่งวันนี้แล้ว เงินทอง
โอ๊ย
โอ้ยเห็ดหน่อยละย่าเอ้ยแต่กับปาดสักก่อนแน่
ก็มันไม่คือสักทีเหรอ
ไม่ฉันบอกย่าอาชีฉันไม่ได้บอกเธอ
เหรอ
อ้าวมันไม่ลงเลยมันบ่ลงได้มันบ่ติดได้
ต้องเฮ็ด โอ้ยเจ้าใส่หลายไม่ต้องใส่เยอะ
สองยายหลาน สองยายหลานปวดหัว
ให้มันหยดออกก่อนค่อยใส่น่ะแป๊ะๆถ้าใส่มันเยอะมันก็จะย้อยอีก
โอ๊ย มันคือบอกอันนั้นไปซื้อวะ
เฮ็ดไปเลยเฮามึงมิว
มันอันนี้มันได้แค่นั้น
ทำไปเลย
ก็ติดกาวด้วย
แตะเบาๆย่าอาชี
หนูจะไปร้อยอันนั้น
แต่เบาๆแบบนี้บอก
เออให้มันหยดออกก่อน บางๆมันหนาไปมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะติดเลยนะ
หนูจะไปร้อยอันนั้นแล้วหนูจะไม่มาพ่นสีจะไม่ทำอะไรกับกาวอีก
มือเจ้ามันจะเปื้อนหมดถ้าเจ้าจริงใช้แปรงมันจะไม่เปื้อนข้างนึง แต่ของเจ้านี่มันเปื้อนทั้งล่างทั้งบนเลยเพราะมือจะเปลี่ยนมือจะเปื้อนแล้วไง ทางที่ดีก็ไม่ต้องใส่ถุงมือ เอาแปรงเอาดีกว่า
แปลงบอก
เออจับข้างหนึ่งไม่เปื้อนนะค่อยจับมันก็ไม่เปื้อน แต่ของเจ้าน่ะมันเยิ้มกาวสิเบิดก่อนข่อยเบิ่งแล้ว นี่แหละแต่ไว้ข้างล่างไงต้องติดด้วยแต่ว่าที่จะตอกไม้ลงไม่สนิทมันจะติดไม่ได้ต้องตอกไม้ลงให้มิดก่อน
ข้างล่างมันใส่ไม่ได้มันจะติดขอบ
บ่ติดคือเก่า
ใส่ได้
บ่ติดคือเก่า
ใส่ไม่ได้
ก็ติดเหมือนกัน
อ่ะคลิปนี
เราต้องตอกไม้เอาก่อน
้ ประมาณนี้นะคะ
มันจะติดตรงนี้มันไม่ได้ติดไม้นะมันจะติดขอบอันนี้ไม่ติดอันเนี้ยอ่ะมีเอาปิงปองมา เมื่อเขาลองอยู่เดี๋ยวเขาได้แค่นี้ที่เขาลองนะ
ต้องใส่
แล้วมันเป็นเกือบทุกอันเลยนะ
ขอบ